สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะ และพบกับคลิปเด็ดโดนใจ by คุณการนั่นเองเจ้าของร้านไลออนคาร์ไม่เด็ดไม่มารีวิวกันนะสำหรับคันนี้บอกเลยว่านะคะ เด็ดโดนใจลูกค้าแน่นอนนะคะ นี่เลยค่ะ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium รุ่นนี้นะคะจะเป็นตัวท็อปขับ 2 นั่นเอง ปี 2020 จะเป็นโฉมปัจจุบันแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่หาโฉมปัจจุบันอยู่ อย่าช้ามาดูคันนี้ได้เลย เพราะไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ คันนี้นะคะยังอยู่ใน warranty ศูนย์อยู่เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ราคาการบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ลดลงจากป้ายแดงกว่า 500,000 บาทนะคะ การตั้งขายเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับราคานี้การบอกเลยว่านะคะ การมีส่วนลดเพิ่มให้อีก 10,000 บาทสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูรถคันนี้หรือ โทรเข้ามาคุยกับการหรือดูรีวิวนี้นะคะสำหรับลูกค้าออนไลน์เท่านั้นนะคะลดทันทีอีก 10,000 บาทเลยนะคะ และโปรโมชั่นพิเศษขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดการบอกเลยว่าพิเศษมากๆ พอร้านการไม่บวกแวต 7%นะคะฟรีค่าโอนนะคะ ขับรถกลับบ้านได้เลย เอาน้ำมันเต็มถังกลับบ้านไปได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์การบอกเลยว่าพิเศษไม่แพ้กันเพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ แล้วผ่อนเพียงแค่ 16,000 บาทต่อเดือน สูงสุดเอาไปเลย7 ปี ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.59% เท่านั้นนะคะ การบอกเลยว่าดอกเบี้ยสูสีกับป้ายแดงเลย และสำหรับคันนี้นะคะทำไมลูกค้าต้องซื้อมือสองหรือซื้อคันนี้นะคะ การบอกเลยว่าที่พิเศษก็คือลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ0 บาทนะลูกค้าอยากจะจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดเข้ามาคุยกันได้เลย ยิ่งซื้อสดการบอกเลยว่ายิ่งคุ้มมากๆ เพราะว่าไม่ต้องบวกแวต 7%นั่นเองนะคะเดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ย จะสวยถูกใจลูกค้าหรือเปล่า เพราะว่าเป็นโฉมปัจจุบัน การขอเกริ่นเรื่องสีก่อนสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านหรือในกล้องเนี่ย เอ้ยคุณการมันคือสีดำสีอะไรไม่ใช่นะคะ คันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ หรือสีน้ำตาลเข้ม ลูกค้าหลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นสีนี้ การบอกเลยว่าสีนี้นะคะ เป็นสี rare item ที่หายากมากๆ แล้วสวยมากๆนะคะ เวลาที่อยู่ในร่มนะคะ ลูกค้าเนี่ยอาจจะเห็นว่าเอ้ยมันคล้ายๆสีดำแต่เวลาที่มันออกแดดนะคะ มันจะประกายสีน้ำตาล การบอกเลยว่าสวยมากๆ แล้วดูแลได้ง่ายมากๆนะคะสำหรับสีนี้เป็นสีที่การรีวิวเมื่อไหร่นะคะ ลูกค้านี่คือให้การตอบรับมากๆ แล้วหาสีนี้กันเยอะมากๆนะคะ สวยมากๆจริงๆสำหรับการนะคะ การบอกเลยว่าสีนี้นะคะ นานๆทีจะเข้ามาค่อนข้างหายากเลยนะคะ แล้วนะคะคันนี้สภาพความสวยของสีการให้ไปเลย 96-97%นะคะสะเก็ดหินอะไรคือน้อยมากๆนะคะ แล้วก็ได้สีเดิมๆด้วยนะคะเดี๋ยวการจะพามาดูออปชันกันเลยกว่านี่สำหรับนี่เลยโลโก้มิตซูบิชินะคะสำหรับคันนี้จะมีเรดาร์ cruise control แล้วด้วยนะคะ หรือ Adaptive Cruise Control นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีกล้องรอบคันนะคะวิว 360 องศาเลยนะ มีที่ฉีดไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็น LED ทั้งหมดเลย แล้วก็นี่เซ็นเซอร์ให้รอบคันนะคะ นี่ไฟตรงนี้เอกลักษณ์ของตัวโฉมปัจจุบันนั่นเอง โอ้โห บอกเลยว่ามันน่าใช้จริงๆ ลูกค้า แล้วตัวแม็กนะคะ จะเป็นแม็กโฉมปัจจุบันนะคะ แม็กตามรุ่นเลยจะเป็น two-tone นะคะ สีดำสลับกับโครเมียม แม็กตัวนี้ได้รับความนิยมมากๆ เพราะว่าค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ แล้วนะคะตัว นี่นะคะ push start นะคะ ก็จะเป็นกุญแจแบบนี้นะคะ เป็นตัว keyless ทั้งหมดแล้ว แล้วกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยว ส่วนในกระจกมองข้างก็จะมีกล้องรอบคันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วนะคะก็จะมีจุดเตือนจุดอับสายตาหรือ BSM นั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยช่วยในการขับขี่มากๆ เช่นเวลาที่เราขับรถจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะคะ ถ้ามีมอไซค์หรือมีของเนี่ยจุดเตือนจุดอับสายตาจะกระพริบนะคะ สีส้มแล้วก็ร้องตืดๆๆเพื่อเตือนเรา อันนี้การบอกเลยว่ามันทำให้เกิดอุบัติเหตุน้อยลงจริงๆนะคะ การชอบมากๆ คันนี้จะมีกันสาดแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่ม โอ้โห ลูกค้าดูเลย ความสวยของสีคือการชอบสีนี้มากๆนะคะ สีสวยมากๆ และถูกใจลูกค้าหลายคนมากๆ เพราะว่าการรีวิวเนี่ย ถ้าลูกค้าเป็นแฟนคลับการมาก่อนเนี่ยจะรู้เลยว่า เอ้ย การรีวิวสีนี้เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห ลูกรถนี่ติดจองไปแบบตลอดเลยนะคะ อยากจะให้ลูกค้าที่ยังไม่เคยดูสีนี้เข้ามาดูจริงๆนะคะนี่สปอยเลอร์ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วรุ่นนี้การต้องบอกก่อนว่าเอกลักษณ์ของเขาก็คือตัว ไฟท้ายหยดน้ำแต่เขาจะสั้นกว่าเดิมนะคะ1ขีดตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์แล้วก็กล้องหลังแล้วนั่นเองประตูนะคะเขาจะเป็นประตูหลังไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้โอ้โหหรูหรากันเข้าไปอีกนะคะเดี๋ยวการจะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คกันเลยดีกว่านะคะสำหรับนี่คือฝากระโปรงหลังนะตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คไม่เคยไขตัวเม็ดอาร์คนะคะน็อตจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะคะนี่รถเดิมๆรถบ้าน 100% เป็นแบบนี้แล้วภายในปาเจโร่เขาก็จะเป็นภายในสีดำเหมือนเดิมนะคะ สวยๆหรูๆแบบนี้แล้วที่พลาดไม่ได้นี่เลยค่ะนั่นก็คือ พรมเข้ารูปให้รอบคันนั่นเองการจะใส่ให้รถทุกคันของการนะคะที่เป็น SUV จะได้สวยๆแล้วหรูหรานะคะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของร้านเราเลยนะคะนี่หรูหราแบบนี้ของใหม่นะคะสำหรับเบาะปาเจโร่นะคะเขาจะเป็นแบบพับนะคะก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะไว้ของไว้อะไรได้เลยนะคะ แล้วก็เวลาปิดประตูก็ง่ายนะคะนี่แค่นี้เองนะคะเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยภายในจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะนี่นะคะคือภายในนะคะการบอกเลยว่าภายใน Pajero Sport เนี่ยมันหรูหราจริงลูกค้านะคะเดี๋ยวการเหยียบเบรกกด push start ให้เลย โหเครื่องแน่นมากนะคะรถได้การดูแลนี่ไว้กุญแจตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวการจะรีวิวทีละอย่างเลยนะคะสำหรับลูกค้าหลายๆท่านที่แบบเอ้ยยังไม่เคยดูนะคะในส่วนของตัวปัจจุบันนะคะจะได้รู้เลยว่าเอ้ยโฉมปัจจุบันมันน่าเล่นแค่ไหนแล้วคันนี้นะคะราคามันน่าแบบพิจารณามากๆนะคะไม่ถึงล้านนี่เริ่มต้นกันด้วยเบาะนะคะเบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะเป็นเบาะหนังสีดำทั้ง7ที่นั่งนั่นเองนะคะโอ้โหน่าใช้มากๆแล้วเบาะเขาจะแบบว่าสปอร์ตน่านั่งส่วนนี่การให้ไล่มาตั้งแต่ประตูเลยริ้วรอยอะไรคือน้อยมากๆนะคะชุดตัวโครเมียมเองอะไรเองไม่มีริ้วรอยเลยนะคะจะมีแอร์แบ็กคู่หน้านั่นเองนะคะแล้วเอกลักษณ์ของรุ่นตัวใหม่โฉมปัจจุบันนั่นก็คือหน้าจอนั่นเอง นี่การให้ดูเลยนะคะหน้าจอเขาจะเป็นหน้าจอโอ้โหเกือบ11 นิ้วเลยนะคะหน้าจอใหญ่มากแล้วจะมีมัลติมีเดียนะคะเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะแล้วจะมีนี่ระบบ Navigator หรือระบบนำทางนั่นเองนี่ลูกค้าเห็นไหมคะเราจะไปไหนมาไหนนี่คือใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะโอ้โหแบบมันน่าใช้มากๆแล้วที่สำคัญนะคะยังมีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือกล้องรอบคันนั่นเองนะคะที่การบอกนี่วิว360 องศานี่เป็นกล้องหลังนะคะกล้องหน้ากล้องอะไรลูกค้าสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะคะส่วนตรงนี้นะคะไล่ลงมาก็จะเป็นไฟฉุกเฉินแล้วก็ เปิดประตูหลังตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนะคะ ส่วนแอร์ข้างล่างนะคะหรูหรามากเขาจะทำเป็นคลาสสิกเลยนะคะ จะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวาแล้วนะคะ แล้วนี่จะมีแอร์ nano e ด้วยนะคะ แล้วไล่ลงมาเลยนะคะ ตรงเกียร์ลูกค้าดูเลย เขาจะดีไซน์ใช้ตัว Kevlar มาดีไซน์หรูหรามากๆ เกียร์ตรงนี้คือสวยมากๆนะคะ แล้วเบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็จะมีเพิ่มในส่วนของเบรกโฮมาแล้วด้วย นี่นะคะคือหน้าจอหน้าปัดของคันนี้การบอกเลยว่าปาเจโร่โฉมปัจจุบันนะคะ เขาจะมีหน้าจอหน้าปัดเนี่ยเป็นระบบดิจิตอล 100%แล้วนี่มาเป็นรูปรถเลยแล้วหน้าปัดสวยมากๆ ตอนที่เขาเปิดตัวนี้เป็นที่ฮือฮามากๆเลยนะคะ แล้วไมล์คันนี้เพียงแค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะโอ้โห แบบว่าหน้าจอหน้าปัดคือน่าใช้มากๆ แล้วในส่วนของพวงมาลัยนี่ลูกค้าดูเลยเวลาเราขับขี่นะคะมันถนัดมือมาก พวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กด้วยนะคะ ทางด้านซ้ายมือเพิ่มเสียงลดเสียงทางหน้าจอนะคะ แล้วก็ทางด้านขวามือนี่ออปชันจัดเต็มให้ลูกค้าดูใกล้ๆกันเลยนะ นั่นก็คือ Cruise Control Adaptive Cruise Control แล้วก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้จะสามารถเปิดในส่วนของกล้องวิว 360 องศาได้นั่นเองนะคะ แล้วเกียร์ก็จะมีเกียร์ Paddle Shift นี่สีเงินเงินตรงนี้บวกลบนะคะ ไฟหน้านะคะก็จะเป็นไฟหน้าแบบเปิดปิดออโต้แล้วนั่นเองนะคะ นี่ระบบ push start นะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าโหออปชันนี่คือจัดเต็มมากๆ นี่นะคะคือ book service คู่มือมาเป็นกระเป๋าหรูหราแบบนี้เลยนะคะ การบอกเลยว่าเอกสารคือคันนี้คือครบ รถบ้าน100%ไม่ใช่รถเช่าหรือรถประมูลนะคะ พอเป็นรถบ้านเนี่ยเอกสารเขาจะครบทุกคันนะคะนี่คู่มือนะคะ แล้วก็คู่มือพวกเอกสารการใช้งานต่างๆนะคะ คู่มือเครื่องเสียงนะคะ แล้วสำหรับปาเจโร่นะคะ คู่มือกับ book service จะอยู่ในเล่มเดียวกันเลยนี่เขาจะบอกเลยว่า โอ้โห นี่เพิ่งจะเข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อเดือน 6 ปีนี้นี่เองนะคะ นี่ล่าสุดนะคะเพิ่งจะเข้ามาลูกค้าสามารถใช้ต่อได้เลย แล้วคันนี้นะคะ อย่างที่การบอกยังอยู่ในประกันศูนย์อยู่นะคะ สามารถที่จะใช้ต่อได้สบายๆเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การขอย้ำนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสด การมีประกันป.1 นะคะ นี่ประกันป.1 ของเมืองไทยประกันภัย ถึงเดือน 5 ปีหน้านะคะ ปี 67 เลย ลูกค้าจะได้รับประกันป.1 เกือบ 1 ปีเต็มนะคะ บอกเลยว่า โอ้โห มันคุ้มค่ามากๆ เพราะประกันนี่คือ 20,000 ต้นๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดเท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวการจะพาไปดูแถวที่ 2 กันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ย มันแบบว่าจะขึ้นจะใช้งานจะนั่งยังไงเผื่อลูกค้าบางท่านยังไม่เคยดูปาเจโร่ นะคะ การบอกเลยว่าเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้นะคะเป็นตัวเลือกอีกคันหนึ่งที่น่าจับตามองนะคะนี่การให้ดูเลยนะคะเบาะนี่คือค่อนข้างใหม่เลยนะคะ เวลาจะขึ้นแถวที่ 3 ง่ายมาก นี่แค่นี้เองนะคะ เราก็สามารถเดินขึ้นไปได้เลยนะคะ นี่พรมเข้ารูปให้รอบคันที่การใส่ให้หรูหราและรอบคันจริง ๆนะคะ ส่วนแถวที่ 3 เนี่ยการบอกโอ้โหแทบไม่มีคนเคยนั่งเลยมั้ง เพราะว่าริ้วรอยข้างๆเลยนี่แทบไม่มีเลยเบาะนี่แน่นตึงมากๆนะคะ แล้วเวลาที่เราจะเอาลงง่ายมากกดลงไปแค่นี้เองนะคะ คือเวลาเอาขึ้นก็ง่ายอ่ะแล้วเวลาที่เราจะมานั่งโอ้โห นี่เป็นยังไงคะ สามารถขึ้นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเราสามารถที่จะจับตรงมือจับตรงนี้ได้เลย มันขึ้นได้สะดวกมากๆนะคะ แล้วแอร์ไม่ร้อนแน่นอนเพราะจะมีแอร์ทั้งหมด 3 ตอนนะคะ หน้ากลางหลังแล้วตอนหลังสามารถปรับได้เองข้างบนเพดานได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะปาเจโร่ถ้าเป็นตัวท็อปนะคะ เขาจะมาพร้อมด้วยนี่ ทีวี2จอนั่นเองนะคะนี่จอเพดานนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยแล้วก็ยังไม่เคยใช้งานด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่า ตัวนี้ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ สามารถที่จะดูเหมือนกับข้างหน้าหรือจะเชื่อมต่อเองก็ได้นะคะ และสำหรับลูกค้าที่กำลังหาปาเจโร่นะคะ การแนะนำคันนี้เลยนะคะ ออปชั่นจัดเต็มสีสวยนะคะ ราคาก็ดีเพราะคันนี้นะคะ ราคาไม่ถึงล้าน การฟรีทั้งหมดเลยฟรีดาวน์ฟรีค่าโอนนะคะ ฟรีน้ำมันเต็มถังแล้วก็ฟรีเซ็นเอกสาร ฟรีรับรถนะคะ ถึงบ้านลูกค้านะคะ ส่งรถถึงบ้านลูกค้าก็เลยบอกเลยว่ามีแต่ฟรีกับฟรี แล้วคันนี้เนี่ยการบอกเลยว่ามันเหมาะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดหรือในเมืองนะคะ เป็นรถครอบครัวอย่างแท้จริงนะคะ สามารถจะนั่ง 2 คนพ่อแม่ลูก หรือเป็นแฟนกันนะคะ แล้วก็ไว้ของไปขายของหรืออะไรก็ได้ หรือเราสามารถที่จะนะคะพาครอบครัวไปเที่ยวตามเทศกาลต่างๆนะคะ นั่งไม่อึดอัดแล้วนะคะ มีประโยชน์สามารถใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันจริงๆ และออปชันของเขานะคะ โอ้โห มาทาง Adaptive Cruise Control Cruise Control นะคะ แล้วก็หน้าจอกล้อง 360 องศาบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ เดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันนะคะ ว่าคันนี้ห้องเครื่องจะใหม่ขนาดไหน เพราะว่ารถได้รับการดูแลจากศูนย์ไปดูกันค่ะ อันนี้คือฝากระโปรงหน้านะคะ นี่การให้ดูเลยนะคะ ไม่มีตัวน็อตไขเลยนะคะเม็ดอาร์คเดิมๆรูกลมๆเดิมๆนะคะ สีภายในต้องด้านกว่าสีภายนอกนะคะ แล้วนะคะ ที่กันความร้อนใหม่มากๆมอกอะไรยังอยู่ทุกจุดนะคะนี่สภาพสวยมากลูกค้าดูเครื่องยนต์เลยนะคะ เครื่องยนต์นี้ไม่มีสนิมนะคะ ไม่มีแคสสีแดง อันนี้การพยายามเอาไมค์เข้าไปใกล้ๆเลยนะคะ ลูกค้าจะได้ยินเสียงเครื่อง การอยากให้ดูเลยว่าเครื่องเนี่ยมันนิ่งมาก นี่การสตาร์ทมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ ลูกค้าดูเลย มันนิ่งมากนะคะ ไม่มีเสียงแก๊กๆๆเลย แล้วเพิ่งจะถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปนะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.4 หรือว่า 2,400 ซีซีนั่นเองนะคะ 181 แรงม้า บอกเลยว่าทั้ง ได้รับความประหยัดแล้วก็ขับขี่สนุกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะไม่มีความอืดเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่องนะคะ บอกเลยว่านะคะ ต้องสวยถูกใจลูกค้าหลาย ๆ ท่านแน่นอนนะคะเพราะการจะให้ทั้งรถสวย โปรโมชั่นก็ดี ส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ ไม่บวกแวต7%ฟรีโอนให้ฟรี ขับรถกลับบ้านได้เลย เอาน้ำมันเต็มถังไปเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็บอกเลยว่าฟรีดาวน์หรือจะเอาเงินกลับบ้านอะไรมาคุยกันได้เลยนะคะ ลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดเหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ซื้อรถคันนี้ได้แน่นอน เพราะว่าการจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าถึงที่บ้านหรือที่ทำงานไฟแนนซ์อนุมัติรับรถได้ทันทีจะมารับรถที่ร้านหรือให้การส่งเข้ามาคุยได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจการบอกเลยง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ inbox เข้ามาไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะ TikTok นะคะ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ เราดูแลลูกค้าทุกช่องทางนะคะ หรือลูกค้าบอกโอ้ยคุณการอยากจะเข้ามาดูคันนี้ที่นี่ทำยังไงง่ายมากๆ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ รถมือ 2 ภาษาไทยนะคะ การปักหมุดไว้ตรงนี้เลยนะคะ และนะคะร้านการจะอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นี่เองหาง่ายมากๆ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ป้ายสีเหลืองๆว่าไลออนคาร์เลยนะคะ และร้านจะเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นลูกค้าเข้ามาได้เลยนะ และก่อนที่เราจะทำการส่งรถนะคะ การจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยๆ สภาพป้ายแดงแบบนี้แน่นอนนะคะ แล้ววันนี้นะคะ การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ การต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะรถสวยนะคะ ถ้าติดต่อมาได้รับส่วนลดเพิ่มนะคะ และวันนี้การขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ